หุ้นกู้บริษัทศรีสวัสดิ์ คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชนนะครับ ออกเสนอขายหุ้นกู้อายุ ห้า ปี ให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง สี่จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นหุ้นกู้ที่ระดับ บี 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 บวกนะ สาม บี บวกด้วยกัน บริษัทศรีสวัสดิ์ คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชนนะครับ ยื่นร่างแบบแสดงรายการต่อสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.โดยคาดว่าจะออกและเสนอขายหุ้นกู้ไม่ด้อยสิทธิ์มีประกันจ่ายดอกเบี้ยทุกๆสามเดือนเสนอขายกับประชาชนเป็นการทั่วไปนะครับ ผู้ลงทุนทั่วไปและหรือผู้ลงทุนสถาบันก็สามารถจองซื้อได้นะครับ ผู้ค้ำประกันคือบริษัทศรีสวัสดิ์ พาวเวอร์ สองพันสิบสี่ จำกัดได้ออกสัญญาค้ำประกันสำหรับหุ้นกู้ฉบับลงวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกหก ให้แก่ผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้เพื่อประโยชน์ของผู้ถือหุ้นกู้สัญญาค้ำประกันทั้งนี้โปรดพิจารณารายละเอียดของสัญญาค้ำประกันตามที่ระบุไว้ในเอกสารแนบท้ายหนึ่งของข้อกำหนดสิทธิ์ซึ่งได้มีการเพิ่มเติมหรือเปลี่ยนแปลงตามข้อกำหนดภายใต้เอกสารแสดงรายละเอียดหุ้นกู้ที่เกี่ยวข้อง เปิดให้จองซื้อในระหว่างวันที่ แปด เก้า สิบ พฤษภาคม สองห้าหกหก นะครับ แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนบริษัทศรีสวัสดิ์ คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชน เสนอขายหุ้นกู้ชนิดระบุชื่อผู้ถือประเภทไม่ด้อยสิทธิ์มีหลักประกันและมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้นะครับจำนวนทั้งหมด สาม ชุดด้วยกัน ชุดที่หนึ่ง หุ้นกู้อายุ สาม ปีให้อัตราดอกเบี้ยนะครับ สี่จุดหนึ่งห้า ถึง สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ยังไม่เคาะอัตราดอกเบี้ยคงที่ ชำระดอกเบี้ยทุกๆ สาม เดือน หุ้นกู้ชุดที่สอง อายุ สี่ ปีนะครับ อัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ สี่จุดสามห้า ถึง สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังไม่เคาะอัตราดอกเบี้ยคงที่โดยชำระดอกเบี้ยทุกๆ สาม เดือน ครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าเจ็ดศูนย์ และหุ้นกู้ชุดที่สาม ชุดสุดท้ายหุ้นกู้ อายุ ห้า ปี อัตราดอกเบี้ย สี่จุดห้า ถึง สี่จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ชำระดอกเบี้ยทุกๆ สาม เดือน ครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าเจ็ดหนึ่ง นะครับ เสนอขายแก่ประชาชนเป็นการทั่วไป ผู้ลงทุนทั่วไปและหรือผู้ลงทุนสถาบัน มูลค่าตราไว้หน่วยละ หนึ่งพัน บาท ราคาเสนอขายหน่วยละ หนึ่งพัน บาท จำนวนของหุ้นกู้ทั้งสามชุดนะครับ ยังไม่ระบุนะ จำนวนการเสนอขายหุ้นกู้ทั้งสามชุดนะครับ อยู่ภายใต้โครงการตราสารหนี้ของบริษัทศรีสวัสดิ์ คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชน ปี สองห้าหกห้า นะครับ ซึ่งรวมถึงโครงการหุ้นกู้มีประกันของบริษัทศรีสวัสดิ์ คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชน ปี สองห้าหกห้า วงเงิน สามหมื่น ล้านบาท ซึ่งเป็นโครงการตราสารหนี้ของผู้ออกตราสารหนี้ที่จะออกและเสนอขายตราสารหนี้ภายในรอบ สอง ปี โครงการมีอายุ สอง ปีตามที่ได้รับอนุญาตเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองห้าหกห้า อันดับความน่าเชื่อถือของหุ้นกู้ บี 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 บวก แนวโน้มอันดับเครดิตจากบริษัททิสเรตติ้งจำกัดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองห้ ห้าหกห้า ผู้ออกหุ้นกู้จะจ่ายมีการจัดอันดับความน่าเชื่อถือของหุ้นกู้จากสถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือที่สำนักงานกลต.ให้ความเห็นชอบตลอดอายุหุ้นกู้ ผู้ค้ำประกันบริษัทศรีสวัสดิ์พาวเวอร์ สองพันสิบสี่ จำกัด ผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัด นายทะเบียนหุ้นกู้ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยจำกัดมหาชน ผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้นะครับสำหรับการเสนอขายต่อ ประชาชนเป็นการทั่วไป นะครับผู้ลงทุนทั่วไปและหรือผู้ลงทุนสถาบัน ผู้จัดการจัดจำหน่ายมีดังนี้นะครับเยอะหน่อยนะธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยจำกัดมหาชนบริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทรจำกัดมหาชนบริษัทหลักทรัพย์กรุงไทยเอ็กซ์สปริงจำกัด บริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีพัฒนสินจำกัดมหาชนบริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทรจำกัดมหาชนบริษัทหลักทรัพย์กรุงไทยเอ็กซ์สปริงจำกัดบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีพัฒนสินจำกัดมหาชนโทษที พูดรวมไปบริษัทหลักทรัพย์ เค จี ไอ ประเทศไทยจำกัดมหาชนบริษัทหลักทรัพย์ดาโอประเทศไทยจำกัดมหาชนบริษัทหลักทรัพย์บูเบลจำกัดบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์ประเทศไทยจำกัดมหาชนบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยจำกัดบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัด สำหรับการเสนอขายหุ้นกู้ต่อผู้ลงทุนสถาบันและหรือผู้ลงทุนรายใหญ่เท่านั้นได้แก่ธนาคารออมสินนะครับระยะเวลาการจองซื้อย้ำอีกครั้งหนึ่ง แปด เก้า สิบ พฤษภาคม สองห้าหกหก นะครับ คำเตือนนะครับก่อนตัดสินใจลงทุนผู้ลงทุนต้องใช้วิจารณญาณในการพิจารณาข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ออกตราสารหนี้และเงื่อนไขของตราสารหนี้นะครับรวมทั้งความเหมาะสมในการลงทุนและความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างดีการมีผลใช้บังคับของแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้มิได้เป็นการแสดงว่าคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์คณะกรรมการกำกับตลาดทุนหรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์แนะนำให้ลงทุนในตราสารหนี้ที่เสนอขายหรือมิได้เป็นการประกันราคาหรือผลตอบแทนของตราสารหนี้ที่เสนอขายหรือรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้แต่อย่างใดทั้งนี้การรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้เป็นความรับผิดชอบของผู้เสนอขายตราสารหนี้หากแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีข้อความหรือรายการที่เป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญผู้ถือตราสารหนี้ที่ได้ซื้อตราสารหนี้ไม่เกินหนึ่งปีนับแต่วันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนั้นมีผลใช้บังคับมีสิทธิ์เรียกร้องค่าเสียหายจากบริษัทหรือเจ้าของตราสารหนี้ได้ตามมาตรา แปดสิบสอง แห่งพระราชบัญญัติหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ปีพุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยสามสิบห้า ทั้งนี้ภายใน หนึ่ง ปีนับแต่วันที่ได้รู้หรือควรรู้ว่าแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนเป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญแต่ไม่เกิน สอง ปีนับจากวันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีผลใช้บังคับ ผู้ลงทุนสามารถที่จะตรวจสอบ หรือขอสำเนาแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนได้ที่ศูนย์สารสนเทศตลาดทุนสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ สามสามสามทับสาม ถนนวิภาวดีรังสิตแขวงจอมพลเขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ ในทุกวันทำการของสำนักงาน เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาและ สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา หรือทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เซ็ต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช คำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและก็ทุกประเภทด้วยนะครับก่อนจากกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็ติดตามนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับการออมเงินนะครับหุ้นกู้แล้วก็บัญชีธนาคารต่างๆบัญชีเงินฝากต่างๆนะครับแคมเปญที่สำคัญต่างๆนะครับได้ที่ channel นี้เลยนะครับฝากกดไลค์หน่อยมีคลิปมากมายนะครับที่จะนำเสนอในทุกๆวันนะครับที่ผมจะนำมาเล่านะครับเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินการธนาคารนะครับหุ้นกู้นะครับเงินฝากต่างๆนะครับรวมถึงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับด้านอสังหาริมทรัพย์นะครับที่ผมจะนำมา เล่าให้ฟังนะครับแล้วก็ลองดูนะมีหลายคลิปวิดีโอมีหลาย episode เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ผมทำ playlist เอาไว้นะครับเรื่องราวเกี่ยวกับ แต่ละหมวดหมู่นะครับแยกเอาไว้ด้วยสามารถย้อนกลับไปชมได้ฟรีๆเลยนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งฟรีๆเลยแล้วก็ผมอัพคลิปทุกๆวันนะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยขอคนละหนึ่งไลค์นะครับหรือใคร สนใจคอมเมนต์ก็ยินดีนะครับคอมเมนต์ปรับปรุงแนะนำกันเข้ามาได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็ในปีนี้ก็จะมีแคมมีเรื่องราวอื่นๆที่ผมจะนำมาเรียกว่าเล่าให้ฟังนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับ นอกจากจะเป็นบัญชีธนาคารแล้วนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับหุ้นกู้แล้วก็คงจะเป็นการพูดคุยถึงหุ้นนะครับ กับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในเรื่องของกองทุนรวมนะครับ การซื้อหรือการลงทุนในหุ้นกู้นะครับรวมรวมถึงการประกอบธุรกิจหรือภาษีต่างๆนะครับที่เป็นเรื่องใกล้ตัวของเราเราท่านๆนะครับก็คงจะนำมาฝากกัน นะครับเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับ